มัดแบบนี้ด้วยอ่ะ
อืม
พิธีกรรมทางศาสนาเหรอ
ไม่ใช่
ไฮ
มันเป็น
ไฮอีกแล้ว <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะจัดไม่ให้จัดทริปหรอวะอะไรวะ
เราก็จัดทริปไปแหละพี่
เออจัดทริปไปแหละ
พารายการพาไปเที่ยวบ้านเพื่อน
พาไปใส <laughs> ไปเที่ยว พาไปใสนะคะจะไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็ ตอนนี้เราตั้งใจว่าจะออกตอนนี้6 โมงนะคะตอนนี้ก็ปาไปประมาณ 7:59นะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงาม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จันทบุรี
มาบ้านใคร
มาบ้านคุณชิติดำรงคงขึ้น ดอกลำไยเต็มเลยดูดิ
อารมณ์ไงพี่
ฮะ สัมภาษณ์เหรออันนี้คือสัมภาษณ์
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์ ดีใจครับ ได้เจอหน้าพ่อแม่ที่พลัดพรากกันมาประมาณ5 ปี ได้ครับ คำถามคือ ระหว่างนั้นทำไมมึงไม่กลับอ๋อผมกลัวรถตู้อ๋อผมกลัวรถตู้อ๋อผมกลัวรถตู้
มาเป็นขวด
ไอ้ต้นอะไรนะ
ต้นดีปลี
ดีปีคือ
ดีปลีก็คือยาสมุนไพร
มันคล้ายๆพริกอ่ะ
ลองชิมเนี่ยแดงๆน่ะ
ไม่
เฮ้ยไม่ได้
ชิม
เอา
อย่าไปหลอกน้อง
เหรอ
มันก็เผ็ดฉุนแล้วเขาเอาไปใส่ยาไทยไปเข้ากับเครื่องยาไทยนี่ยอดมะกอก ถังกับหญ้าอะไรไม่
แม่ครับ ถ้าขายหมดสวนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับแม่
ขายลูกหรือขายสวน
ขายขายลูกครับ
ขายสวนเลย
ขายลูกครับ
ขายเป็นสวนเลย
ถ้ามัน
ขายสวนก็ซื้อขายนะ
เป็นอย่างเงี้ยทุกต้นนะ เป็นอย่างเงี้ยติดอย่างนี้ทุกต้นต้นสักประมาณ 100 โลหรือ80 โล
ตีว่าต้นละร้อย
อือหือ
ตีต้นละ100แล้วก็คูณ30
30
แล้วก็คูณต้น
ไม่แม่ต้องเอา100ไปคูณต้นทั้งหมดทั้งหมดมีกี่ต้น
400
ขายนอกสวนก็โลละ30แล้ว
ทั้งหมดมีกี่ต้นอ่ะ
เขาเอาไปขายข้างนอกโลละ50
400
เขาไปขายจีน
ตีซะว่า300ต้นถูกไหม
ขายจีน
ประเทศจีน
100คูณ400เท่ากับ เท่าไหร่
101คูณ 400อู้
กิโล
4,000
40,000
40,000
40,000 40,000 คูณ
40,000 โลใช่ไหม40,000 โลเอาคูณ30 ราคา
30
นั่นแหละไปคิดเอาเอง
120,000
40,000ก็เท่ากับว่า
แต่ถ้าเกิดได้นะ
ตัน กิโลใช่ป่ะ40,000มันกี่ตันเอ้ยตันหนึ่งมันมี 1,000 ใช่ป่ะ
40 ตัน 40 ตันอ่ะ
อืม แต่เราก็ต้องผ่านคนกลางอีกใช่ไหม
ก็คนกลางก็ที่เข้ามาสือเรานี่แหละ
ครับ
อย่างที่พี่บอกไงมันตรงนี้มันเป็นอุตสาหกรรม ลำไยอบแห้ง ส่งออกนอก แต่ตอนนี้ก็ยังติดโควิดอยู่ก็หลายเรื่อง
ระวังสิ่งชนหัว
เรากำลังจะไปซื้อวัตถุดิบนะคะในการทำ
นี่ครับ ปาร์ตี้กันตอนเย็นนะครับ
ปาร์ตี้
ไม่รู้ว่า
ในสวนลำไย
ภาพจะตัดมันงวดที่แล้วเองหรือเปล่า ภาพตัด
โอ้แม่ก็ใส่ชุดทีมนะคะ ลายเสือดาว
ฝนมาแล้วครับ คนกรุงเทพมาพร้อมกับฝนนะครับ
มาแล้วนุ่น
ดำปึ๊ดเลย
ดำปิดปีเลย
แล้วอย่างเงี้ยทุกวันนะแต่ไม่ตก
ชีวิตบ้านสวนนะคะ แบบ slow life นะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ย่างหมูค่ะ ย่างหมูอากาศมันดี
วันนี้เป็นวันที่
วันที่
1
1ของการมาอยู่ค่ายพักแรมนะคะ three camp 3 day camp ป่ะ เออ ใช่ค่ะนะคะ
2 day เดี๋ยวพี่เรา
2 day อ่ะ 2 day
3 วัน 2 คืน
เออ3 วัน 2 คืนนะคะ มาเข้าค่ายกัน มาดูเตาย่างหมูแล้วนะคะ อลังการมากเลย
ครับมันมีอะไร โอ้ของกิน หูพี่ในกล้องพี่ตัวกลมมากเลยอ่ะ
ชิมชิม
ไอ้ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานี กลมไง หน้ากลมไง
ไปถามแม่ดีกว่าแม่คนอุบล แม่เขาบอกว่าคนอุบลหน้ากลมอ่ะ จริงเหรอ
อร่อยหอม
ดูแม่เขาบอกมึงก็ดูหน้ากู
<laughs> โอ้ยหมด นี่ครับ ต้นตำลึงตำลึงหวาน ตำลึงหวานนะครับ
เห็นเวลาไปเที่ยวเขาค้ออะไรอย่างเงี้ย
มันคือ ผักที่ใช้ในการกินนะครับ มันไม่ใช่ไม้ประดับ
วันนี้
ไม่เอาวันนี้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนลำไยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้อีกเลยค่ะ <laughs> เรากำลังจะไปเที่ยวน้ำตกสอยดาว
อย่างงี้
ไม่สู้แม่
สอยดาว
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เกลียด ขออนุญาตเกลียด
ไป ค่ะเราไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ
เรากำลังจะขึ้นน้ำตกสอยดาวนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นน้ำตกเนี่ยเขาก็ให้เรา save ร่างกายนะคะ ให้ล้างมือ สแกน QR code นะคะ ไทยชนะแล้วก็
เขาไล่ทุกคนลงจากรถมาล้างมือ
วัดไข้ ใช่เขาไล่เราลงจากรถค่ะไม่งั้นเราไม่ให้เขาไม่ขึ้นเฉียบมากมาตรการเฉียบมากค่ะ
ไหน
เรามาดูคนหล่อล้างมือนะคะ
ใช่คนหล่อสุดในโรงเรียนแล้ว
หล่อที่สุดในโรงเรียนแล้วค่ะ มีความมั่นหน้าอย่างนั้น
เวลาล้างมือเราต้องล้างไงล้าง
ใช่ค่ะ ต้องเต้นด้วยค่ะ
ไม่เอา
ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือต้องล้าง
ล้างด้วยสบู่ แป๊บนึงเราจะไป
ไปดู
ไป
ตังมาหน่อย
ตังอยู่ไหน
ตอนนี้
ณ บัดนี้นะคะ <laughs> เราก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ชั้นหนึ่งนะคะ ของน้ำตกสอยดาวนะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลย
นี่ต้องให้คนที่เป็นเจ้าถิ่น
ใช่ค่ะเจ้าขอ งบ้าน
เป็นคนพาทัวร์นะครับอันนี้
ก็ปกติ นะครับ
ทำไมต้องซีเรียส
มันจะมีอะไรนะ น้ำตกจะมีประมาณ16ชั้นใช่ไหม16ชั้นนะ
อุ๊ย
อันนี้จะอยู่ในบริเวณของน้ำตกชั้นแรก นะครับมันอยู่ในชั้นแรก ต้องยังไงต่อ
ต้องเดิน
ก็เดี๋ยวก็ต้องเดินไป เดี๋ยวเราจะพาไปที่อะไรนะ เราจะพาไปที่สไลเดอร์
สไลเดอร์
สไลเดอร์
วิธีปฏิบัติเมื่อเจอช้างป่าต้องทำไงครับ
สู้กับช้าง เจอพี่หรือว่าเจอช้าง
เจอช้างครับต้องทำไงฮะ
ทำตัวแข็งเหรอ
<laughs> ทำตัวแข็งแข็งไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พี่อูเจอช้างพี่อูทำไง
เจอช้าง สวัสดี
<laughs>
ผ่านทางนี้
อุ้ย
ไอ้รังพญานี่ดอก
ยังไงชั้นแรก ใช่ไหมตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สรุปขึ้นได้กี่ชั้นนะ
ทางขึ้นเป็นแบบนี้เหรอ
ฮะ คืออันนี้คือทางขึ้น
โอ้มันโคตรลื่นเลย
โอ้โห สุด ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำตกเขาสอยดาวนะครับเราไปทะเลดาวแล้วก็มีมาสอยดาว
ดาว เป็นไรอ่ะ ไปดิลุกดิ ไปทางไหนไกด์เชิญ
นี่ไปดูไอ้นี้คร่าวๆก่อนเพราะว่าเราจะไม่มีทางไปแตะ
เราจะไม่มีทางไปแตะ
ไปแตะ
เราจะไม่มีทางไปแตะที่ชั้น16แน่นอนเพราะว่าต้องเก็บตัวเป็นเวลานาน
อู้ชั้น16สวยอ่ะ
นะครับ เขาสอยดาวดินแดงแห่งป่าสวยรวยน้ำตกนะชั้นที่16นี่วางนางนอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ ที่ให้เดินจริงๆเนี่ยมันแค่ชั้น5ชั้น6แล้วชั้น5ชั้น6ก็จะมีอยู่แค่นี้อันนี้ก็ที่เราจะไปต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานจริงๆนะครับถึงจะ
ชั้น6
อะไร ถึงจะ ไปดูสถานที่นี้ได้เพราะว่าอันตราย ก็มีข่าวเคย คนพลัดตกเขาคอหักตายก็มีนะครับ สไลเดอร์ สไลเดอร์
เป็นคนเหนือหรือคนอีสาน
คนอีสาน แต่ถ้าเป็นคนใต้จะเป็นสไลด์นี่
แล้วคนเหนือ
สไลด์เจ้า
สไลด์เจ้า คนจันทร์
สไลด์
<laughs> ทำไมต้องสไลด์เฮียพี่
คนจันทร์ฮิยาว
ระยองฮิยาว คำเตือนลงจากป่าก่อน 15.00 นะ
เพราะว่าจะเจอช้าง
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้
มันเป็นทางแยกก่อนไปถึงผานางลื่น นี้เดี๋ยวเราแวะพักสักแป๊บหนึ่งครับ ก็ เดี๋ยวค่อยไปผานางลื่น น้ำเย็นมาก
ผานางลื่นแต่เมื่อกี้พี่ลื่นแล้ว
ก่อนผานางลื่นมันเป็นผานายลื่นก่อน เย็น
พระเจ้าห้าพระองค์
อันนี้คือนะอะไรนะ
พระเจ้าห้าพระองค์
คือ
ชื่อต้นไม้ของ
ดูรากดิ
ของเนี่ยพื้นที่เขาจะเรียกว่า พระเจ้าห้าพระองค์
มรดกของแผ่นดินตัวเนี้ย
เขาจะเป็น ต้นเนี้ย เนี่ยตามชื่อนี้จะเป็นลุกขะมรดกของแผ่นดิน
ดูดิแม็กถ่ายดิพี่ตัวใหญ่แล้วต้นไม้
ก็จะมีเกณฑ์การตัดสินหนึ่งเลยก็จะมีขนาดอายุเนี่ยประมาณ100 ปีขึ้นไปนะครับ100 ปีขึ้นไป
แสดงว่าต้นนี้ก็100 ปีแล้วเนี่ย
เกินกว่า100แล้วเนี่ย
100 ปีขึ้นไป เนี่ยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ประวัติศาสตร์ ของประเทศเราอ่ะ เพราะนั้นต้นนี้จะเป็นมรดก ของประเทศ นะครับก็เรียกว่าลูกขมรดกของแผ่นดิน ก็ชื่อท้องถิ่นเนี่ย พระเจ้าห้าพระองค์นะ อายุประมาณ400 ปี400 ปี
เราตาย 4-5 รอบต้นไม้นี้ก็ยังอยู่
อุ้ยไปไหนวะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย แว่นขึ้นฝ้าขึ้นแว่น
<laughs>
ยังกัน
เนี่ยคือว่า
วิบากมากเลยอะ ทางแบบสุดยอดอะ
ถ้าไปเก็บภาพอะไร
ถึงแล้วค่ะ ไม่รู้ชั้นไหน
ถึงแล้วครับ
แต่เหนื่อยมาก
ชั้น5มันต้องพูดเสียงดังเพราะว่า มันไม่ได้ยินเสียง
ถึงชั้น5
<laughs> ถึงชั้น5แล้ว แต่ว่าเราจะขึ้นไปดูต่อที่ ชั้น6นะครับชั้น 6มุดนะครับ
ถ่ายรูปกัน
มุดนะครับ มุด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 เอามุดมา พากูมาเจออะไรใช่ไหม มุดเลยครับ
เหนื่อย ถึงชั้นที่6เหนื่อยมากแม
แต่ทำห่น้าเหนื่อยมากนะพี่มา
เหนื่อยจริง
เจ้าถิ่นว่าไงครับ พูดไม่ออกแล้วสวยจริง สวยจริง ความรู้สึกตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาไข่นะครับ ไปจุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ไม่ได้เอาน้ำลงนะครับ <laughs> หัวเขาเต็มไปด้วย
น้ำ
จาก
เหงื่อ
<laughs>
โอ้โห เดินแบบทรหดมาก สุดยอดเลยถ้าใครแบบต้องการ adventure นะคะ แนะนำเขาสอยดาวสุดจริงๆ
เขาสอยดาวที่จังหวัด
จันทบุรี
<laughs>
เล่นใหญ่ทำไมวะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวเมืองต่อนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน
ตัวเมืองค่ะ จะไปหา ด
หาอะไรไม่
ตะอี
หากระสี
หาดตะปี
และเที่ยวลูกอร่อยมาก
เล่นมา
มาครับโอ้โห นี่คือผู้รอดชีวิต Survival จากป่านะครับ ทั้งหมด5รายนะครับรวมตัวผมด้วย นะฮะ โซมันมาเลยครับ นี่วรากร สวัสดีครับ ชิลเลอร์
ไปกันหมดแล้วอ่ะหายใจดีขึ้น ไม่ได้หายใจได้ไหม
โอ้ นี่ครับ วันนี้เราน่าจะรวมๆแล้วไปถึง น่าจะชั้นที่9นะครับ เหนื่อยๆ
เอาลงอีกรอบ
พอแล้ว ตรงนี้จริงๆมันก็มี
ตรงนี้อะไรแบบตรงนู้นเลยอ่ะไม่มีแมงมุมด้วยถ่ายคลิปสิ
ชิวะ
ก็ถ่ายคลิปอ่ะ
อุ้ยมี
โอ้ ไปเหนื่อยมาแล้วไงตอนนี้อะไรก็มีไปหมดเลย มี ครับ
ไม่กลัวล้าง
กลับบ้านเถอะเนาะ กลับเถอะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะตอนนี้
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้อีกแล้วนะคะ
ตอนนี้อีกแล้ว บึดนี่เฮากายูติ
ก็เหมือนกันปะวะ
ทะเลเจ้าทะเลจือว่าหาดแหลมสิงห์
ถึงแล้วค่ะหาดแหลมสิงห์เนี่ยจบแล้ว
ถึงแล้วค่ะหาดแหลมสิงห์นะคะ
นู่นนู่น
ส่วนร่มเกล้าหาดแหลมสิงห์ที่แหลมสิงห์ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
และ
สดชื่นเลยเบอร์นี้วะจะเอา ตีนไปเหยียบน้ำทะเลปุ๊บ
ทำไม
แล้วก็กลับเลย
เขาต้องตั้งชื่อว่าหาดแหลมสิงห์ด้วยอะ
เดี๋ยวไปดูนะคะมีสิงโต
นะพี่อยู่ เพราะว่า
น่าจะเป็นอำเภอ มาจากอำเภอ
นี่ไงมีสิงห์สองตัว สิงห์อะไรอะสิงโต
สิงโตตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้คือตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
เขาดูยังไงว่าอันไหนเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้จะมีกองคอ
จริงเหรอ เอาสมมติว่าตัวนี้มันมีไข่อย่างเงี้ยพี่
ซึ่งไงตัวนี้มีไข่ตัวนี้ไม่มีไข่ แม่
เออ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
อยากรู้
เราอยู่หาดแหลมสิงห์นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราชีวิตคุ้มมาก
เราจะเอาส้นตีน
ขึ้น เขา
ลงถ้วย
ปีนเขาลงห้วยไปน้ำตกเสร็จแล้วเราก็มาทะเลต่อนะคะวันนี้คือสุดจริงค่ะ
วันนี้เราพาสะใภ้
สะใภ้จันทบูรณ์
เขา เราพาสะใภ้เขาสอยดาวนะครับไปขึ้นเขาสอยดาว
เขาสอยดาว เขาสอยดาว
เออ แต่น้ำไม่น่าเอาตีนจุ่มมา
น้ำมันไม่น่าหรอก
เนี่ยมันดำมันไม่ดำหรอกมันเป็นน้ำที่แบบ
มันน้ำทรายไงทรายมันซัดขึ้นมาไง
ใช่ใช่ทรายมันซัดขึ้นมา ก็
ก็ได้ feel
บรรยากาศก็ดี
ค่ะได้ feel ทะเลนะคะ
เหมือนเราเหมือนแบบเราไปที่ไหนเราก็ต้องรีวิวแต่ข้อเสีย ที่เลย
เราโดนดราม่า
เออเราจะโดนดราม่าไหมเนี่ย
ลูกชิ้นอร่อยอะคนมาก
ไม่แต่เราก็แบบเออมันก็เป็นเรื่องจริงไงเราไม่ได้เฟกไงแบบเอ้ยมันสวยนะเออมันสวยก็สวยสวยก็เราก็บอกว่าสวยไม่สวยเราก็บอกว่าไม่สวย
แต่พูดมาก
ซื้อตอนนี้นะครับเรามาซื้อ ต้นทุเรียนนะครับ ที่แหล่งของเขาเลยคือ ที่ <laughs> ว่าผมพูดเปิดคลิปไงผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยผมมาที่ได้ยังไง
ทำไมก็แม่อยากได้แม่บอกว่าเออ
อยากได้ต้ นทุเรียนก็เลยมาซื้อต้นทุเรียนให้เขา
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมชมโครงการพระราชดำรินะคะ การเลี้ยง
พูดดังๆพูดดังๆ
ชัน โรง
ชันลง
ใน ชันโรงเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้ง
อาจารย์โล
ชันโรงชันโรงค่ะออกเสียงว่าชันโรงนะคะ เป็นศูนย์คล้ายๆกับการเลี้ยงผึ้ง การเลี้ยงผึ้งของ
ต้องให้พี่อู๋เป็นคนพูดแล้ว
พี่อู๋ให้ข้อมูลหน่อย
พี่อู๋ให้ข้อมูลหน่อยครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องผึ้งเนี่ยค่ะ
เรื่องผึ้งเนี่ยครับ
ก็สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่
อันนี้น้ำผึ้งให้ชิมได้เหรอ
อ๋อ
ศูนย์การอบรมเลี้ยงผึ้ง
อันนี้เขาส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ
นะครับ ก็
ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร
จะเป็นใน ส่วนของที่คนบุคคลภายนอกเนี่ย
อันนี้เขาให้ชิมเหรอคะ
สามารถเข้ามา
มีช้อน อันนี้เขาบอกว่าใช้แล้ว
เออเออ
ซื้อของ น้ำผึ้งแท้นะครับเพราะว่า
น้องเขาอยาก
ณจุดตรงนี้เป็นหน่วยงานของราชการ
พ่อแม่ซื้อพวกหนู
ราชการ
นะครับแล้วก็สามารถอบรม
แม่อยู่สอยดาว
แล้วก็
ใส่ดาวก็คนเลี้ยงเยอะ
ให้
ก็เลยมาซื้อแม่บอกให้มาซื้อน้ำผึ้ง
คนภายนอกเนี่ยเข้ามา
ใส่ดาวก็น้ำผึ้งลำไย
ค่ะ
ส่วนนั้น
อบรม
น้ำผึ้งลำไย
แล้วก็เลี้ยงผึ้ง เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง ศูนย์การเลี้ยงผึ้งนะครับ
อันนี้พี่เขามีให้ชิมน้ำผึ้งด้วยนะคะ
น้ำ
อันนี้เป็นน้ำผึ้งจากเกสรอะไรคะพี่
ดอกไม้รวมเลยเนี่ย
ดอกไม้รวมหอม
น้ำผึ้งดอกไม้รวมมันจะตกผลึกแบบ
อืม
ชิม
เนี้ยเนี่ยกินน้ำผึ้งตกผลึกก็ได้
กินให้หมดข้ามไปเลยนับนะ
อืม
ค่ะสำหรับคลิปเที่ยวจันทบุรีรถมา
เออครูหน้าเด็กกันนะ
หูหน้าตาดีป้าบอกใช่ค่ะ
เป็นครูแหละรู้อย่างเด็กเลย
<laughs>
ค่ะสำหรับคลิปเที่ยวจันทบุรีนะคะ เราก็จะจบคลิปกันที่ศู
สวน
นย์ผึ้ง
ศูนย์ผึ้งจันทร์
จันทร์นะคะศูนย์การเลี้ยงผึ้งที่จันทบุรีนะคะ
เนี่ย ที่สะพานนั่นนะแล้วถ่ายรูป
ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ เราจะรีบปิดคลิปแล้วเจอกันที่กรุงเทพนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืม
คลิปหน้า EP หน้าไปไหน
EP หน้าจะไปสุโขทัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย